อาบไม่ได้อาบน้ำ <laughs> นี่ปวดฉี่อีกแล้ว
ตรงตรงตรงไปหมดแล้วมึง
ฮะ
ตรงไปหมดแล้ว
อืมส่งนักมันไปไม่ได้
ที่ไปแล้วเหรอ
พี่อยู่บ้านนี่ มันขับรถมากับน้ำมูดเอาน้ำมา กินข้าวยัง กินข้าวยัง
เรียบร้อยแล้ว
ว้าว
ตอนนี้ไม่อดตอนนี้ไม่อด
อ่า
รถมารถ
อยู่ไหนเมื่อวันนั้น ตอนนั้นน้ำท่วมน้องหมิงอยู่ไหน
ตอนนี้น้องน้องหมีอยู่บ้านใหม่
อยู่บ้านมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
แต่ผมไปตรงนี้น้ำลึกเมื่อวานผมน้ำตรงนี้ลึกๆมาก
แล้วน้องหมิงได้ลงมาข้างข้างล่างไหม
ๆลงมาสิ
แล้วน้องหมิงกินข้าวอะไร
กินข้าวกับพิซซ่ามาม่าและข้าวผัด
อ้าว พี่ฝนท่วมไหม
ท่วมค่ะ นี่เพิ่งออกมาได้ป้าเอี่ยมก็เลยออกมา
น้ำไม่ไปดีเหรอ
ค่ะ
น้ำไม่ไป
ถึง ที่บ้าน ว้าว อะไรใช้ได้บ้างเนี่ย นี่ใครทำให้ อืม โอ้โห โอ้ย ยังดีที่ล้างโคลนออกไปบ้าง ตู้เสื้อผ้าทำไมอยู่สภาพ อื้อหือ อื้อหือ
ตื่นเต้นไหม
รูเซตอยู่ไหนน้องมิง น้องมิงรูเซตอยู่ไหน ไม่มีไฟนี่นะ รูเซตอยู่ข้างบนใช่ไหมน้องมิง อ้าวน้องเจี๊ยบ อ้าวน้องเจี๊ยบเดี๋ยวยังรถปลอดภัยนะจ๊ะ อืมโอเคไหม โอเคนะ โอเคเลยน้องมีชั้นสองไง สภาพก็คือรกไปหมดตอนนี้